สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เอกับพี่นุ้ยครัวกรีนเวย์นะคะ จะมาสอนนักเรียน Where are you from?
Germany.
เยอรมนีค่ะเอ่อ What is your name?
Adrian.
Adrian วันนี้จะมาสอน teaching เอ่อสอนเอเรียนทำทำอะไรคะพี่นุ้ย
ทำแกงไทย แกงกะทิเต้าหู้ค่ะ
สูตรมังสวิรัติค่ะเอ่อ vegetarian นะคะเอ่อวัสดุที่มีในวันนี้นะคะ What is this?
Milk.
อ่านมสดนะคะ นมสดปกติเอ่อแกงนี้เขาจะใช้กะทินะคะ แต่เราใช้นมสดแทนกะทิ เพราะว่าสูตรสุขภาพค่ะ แล้วก็เต้าฟูอะไร
Mhm.
เออเต้าฟูค่ะ
Tofu.
แล้วก็นี่พริก
Chili.
อ่าแล้วก็นี่
Basil.
basil ใบโหระพานะคะ แล้วก็นี่
Kaffir lime leaves.
ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็ผักที่ใช้จะใส่ในแกงวันนี้คือ
Eggplant.
อ่ามะเขือค่ะ โอ้นักเรียนเก่งมากเลยค่ะ แล้วก็นี่เป็นเอ่อ curry paste เป็นพริกแกง พริกแกงนี่เอ่อสูตรนี้ we put a little bit ใส่นิดเดียวเพราะว่าสูตร
Mm.
for foreigner นะคะ If Thai people eat, we put a lot spicy
Mm.
and a little bit of shrimp paste
Shrimp paste.
กะปิค่ะ อาเอเลียน cut เต้าฟู ระวังนะ ระวังจะ cut your finger <laughs>
Together.
โอเคค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ เราก็เปิดแก๊สค่ะพี่นุ้ย เปิดแก๊ส
เรียบร้อยจ้า
เปิดแก๊สแล้วเหรอ อ๋อ เปิดแก๊สแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่นมสดลงไปเลยนะคะ แล้วก็เอเลี่ยนเอาเครื่องแกง เครื่องแกงกับเอ่อกะปินะคะ เครื่องแกงกับกะปิคลุกเคล้าเข้าด้วยกันนะคะ เครื่องแกงกับกะปิคลุกเคล้าเข้าด้วยกันค่ะ เดี๋ยวรอให้เอ่อ นมมันร้อนก่อนใช่ไหมคะพี่นุ้ย รอแป๊บหนึ่ง wait a little เดี๋ยวรอแป๊บเดียวค่ะ ให้มันร้อนก่อนนะคะ
อืม
อ่า โอเค เริ่มร้อนละ สูตรง่ายๆนะคะ ทำกินเองที่บ้านก็ได้ค่ะ This is not difficult. You can cook at home.
อ่า
Very easy. กำลังเดือดแล้วนะคะ อ่า เอเลี่ยนใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะ Put inside. เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เอาพี่ดวงพรทำไงต่อมาคลุกเร็ว พี่นุ้ยพี่นุ้ย ตอนนี้เราก็คนๆนะคะ ถ้าสูตรของคนไทยรับประทานก็พริกแกงใส่เยอะหน่อยนะคะ แต่นี่ฝรั่งรับประทานก็ใส่พริกแกงนิดนึง เพราะว่ากลัวเผ็ดอะค่ะ อ่า เอเลี่ยนใส่เต้าหู้ put inside ใส่เต้าหู้ลงไปเลย เป็นสูตรมังสวิรัตินะคะ vegetarian มะเขือไปเลยค่ะ put inside eggplant มะเขือ อันนี้ใส่ทีหลังใช่ไหมคะ เดี๋ยว wait first อันนี้ร้อยมัน ปรุงเรียบร้อย until when you finish everything is done you put after เอาพี่ลองควรปรุงรสชาติ เดี๋ยวนะ อ่า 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 เอเลี่ยนเก่งแล้ว มาอยู่ประเทศไทยหนึ่งปีทำอาหารเป็นแล้ว อืม อ่ารอแป๊บหนึ่งให้มันพุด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  อ่า เดี๋ยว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 อ่าใส่ใส่ไปเดี๋ยวรอแป๊บ พุดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาปรุงนะคะ ใส่เกลือนิดนึง a little bit salt ใส่ไปนิดนึง โอเค นิดเดียว นิดเดียว little bit นิดเดียว อ่า น้ำตาลนิดหนึ่ง โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ปรุงรสหน่อยไหม You want this one?
What's that?
ไอเอ่อ for the good taste.
No, I don't know. No. Okay.
Little bit อ่า little bit good taste little bit อ่าโอเค อ่า you put everything.
Chili,
อืม chili ใส่ไปเลย
kaffir lime leaves,
ใส่ไปเลย ใบมะกรูด
basil.
ใส่ไปเลย ใบโหระพา อืม โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แกงเขียวหวานเต้าฟูสามารถทานได้กับสปาเกตตี้หรือว่าจะทานได้กับข้าวนะคะ นี่ค่ะ คุณสามารถทานได้กับสปาเกตตี้หรือข้าวก็ได้ค่ะ เอเรียน taste your food. อร่อยไหมครับ อืม โอเคอร่อยมาก
อร่อยมากมาก
อืม